ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ
สำนักข่าวทั่วไทยวันจันทร์ที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ สี่ กันยายนเวลา สิบนาฬิกานายสมหวังพ่วงบางโพผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ให้การต้อนรับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสว่าที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและร่วมพิธีถวายพระพุทธเจ้าเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าปางประธานพรหน้าตัก สิบสอง นิ้วปิดทองคำและถวายผ้าป่า สิบแปด วัดใน สิบเจ็ด วัดจังหวัดภาคเหนือณพระอุโบสถวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงตำบลช่อแฮอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่ เมื่อวันศุกร์ที่ สอง กันยายนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีพลตำรวจเอกวิษณุปราสาททองโอสถจเรตำรวจแห่งชาติและพลตำรวจเอกมนตรียิ้มแย้มที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้เกียรติมาร่วมงานเลี้ยงเกษียณอายุราชการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของสำนักงานจเรตำรวจโดยมีพลตำรวจโทเชษฐาโกมลวัฒนะหัวหน้าจเรตำรวจเป็นประธานจัดงานเลี้ยงพร้อมด้วยดร.พีรวัฒน์สุรเสษฐ์ประธานกตตรกทมภาคประชาชนประธานที่ปรึกษาสำนักงานจเรตำรวจดร.ทัชวินสุรเสษฐ์ประธานกตตรบกนหนึ่งบกสปพหนึ่งเก้าหนึ่งรองประธานที่ปรึกษาสำนักงานจเรตำรวจ รองจเรตำรวจร่วมงานเลี้ยงและได้มอบเงินสนับสนุนเพื่อเป็นสวัสดิการในการทำงานแด่สำนักงานจเรตำรวจและมอบเงินขวัญถุงแด่ข้าราชการตำรวจที่เกษียณในปีนี้อีกด้วยณสโมสรกองบินตำรวจพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานนายกสมาคมชาวปากใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในพิธีสถาปนาสมาคมชาวปากใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์ครบรอบ เก้าสิบ ปีโดยมีคุณสิริพรจงศิริผู้อำนวยการใหญ่ผลิตรายการคืนคุณให้แผ่นดินสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกมาบันทึกเทปรายการคืนคุณให้แผ่นดินโดยมีสสอาลีไกรนาราที่ปรึกษาสมาคมชาวปากใต้ประธานจัดงานวันสถาปนาสมาคมชาวปากใต้พร้อมที่ปรึกษาสมาคมชาวปากใต้คณะกรรมการสมาชิกพร้อมแขกผู้มีเกียรติร่วมงานเมื่อเร็วๆนี้ วันนี้ ห้า กันยายน เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนายประสิทธิ์ดีจงเจริญผู้อำนวยการศูนย์เอ็กซเรย์และเทคโนโลยีศุลกากรสำนักงานศุลกากรท่าเรือกรุงเทพมอบหมายให้นายธีรพัฒน์รัตนลาภนักวิชาการศุลกากรปฏิบัติการและนายนราเศรษฐ์สันตติทรัพย์เจ้าพนักงานศุลกากรนำคู่มือขั้นตอนการให้บริการของเจ้าหน้าที่ศูนย์เอ็กซเรย์และเทคโนโลยีศุลกากรสำนักงานศุลกากรท่าเรือกรุงเทพมอบให้แก่ห้องสมุดกรมศุลกากรเพื่อเป็นการเผยแพร่คู่มือในการปฏิบัติราชการและอำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้บริการอันเป็นประโยชน์แก่ทางราชการและประชาชนตามนโยบายของกรมศุลกากร พืชกัญชาเป็นหนึ่งในพืชเศรษฐกิจ ซึ่งต้องใช้ความพิถีพิถันในทุกระยะการเพาะปลูก เพื่อให้ได้สารสำคัญตามมาตรฐานการแพทย์ ฟาร์มอินโนไทยแลนด์ โดยกลุ่มบริษัทเจียไต ผู้นำธุรกิจนวัตกรรมการเกษตรของไทย ขอนำเสนอเทคนิคและระบบการปลูกพืชกัญชา ให้ได้ผลผลิตดีด้วยโรงเรือนอัจฉริยะ ที่สามารถควบคุมสภาวะแวดล้อมต่างๆ ให้การปลูกกัญชา มีคุณภาพและปลอดภัย ตรงตามมาตรฐานการแพทย์สำหรับผู้ที่สนใจปลูกพืชกัญชาตามมาตรฐานการแพทย์ ควรศึกษากฎหมาย รวมถึงยื่นคำขออนุญาตอย่างถูกต้อง สามารถสอบถามข้อมูลได้ที่ ฟาร์มอินโนไทยแลนด์
สนับสนุนโดย หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดรนฤมลสุรเสษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดรพีรวัตรและดรทัชวินสุรเสษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ศูนย์ สอง หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ สี่ สี่
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขาหนึ่งที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรี สาขาสองที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทอง และสาขาสามเปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันเทพแก้วประธานบริษัท เอ็ม ไอ ที Interfood จำกัด
มาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดมะขามฝักที่มีคุณภาพเก็บอุณหภูมิโดยห้องเย็นขนาดใหญ่เหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการแวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า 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 สี่ ห้า หก